สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผม ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนตี Gregorius ระดับ สี่สิบ เอ็ม ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการรันสกิลอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ เพื่อทำให้การรันต่างๆของเรามันง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการย้ำถึงจุดบางจุดครับที่เราจะต้องสนใจกับการตีบอสตัวนี้ว่าเฮ้ยมีจุดไหนที่เราควรจะต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมยืมเป็นมิเนะมา ห้า ดาวปืนสองนะ แต่จริงๆแล้วถ้าใครอยากทำคะแนน ห้า ดาวปืนหนึ่งอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับการตีกับบอสตัวนี้ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มมานะครับ ตอนค่าคอสี่เราจะใช้โฮชิโนะครับ สไลด์มาที่ตรงกลาง โดยจะเล็งไปที่ไอ้ตรงช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ และไปที่เส้นซ้ายฝั่งด้านในนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นค่าคอสี่ครับ ให้ใช้มิเนะนะครับ กระโดดใส่ตัวบอสเข้าไปนะ แบบนี้นะครับผม อ่ะ กระโดดตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ตัวบอสครับ มันมีตรง debuff อยู่ที่สี่ และเป็นการลดพลังโจมตีที่ตัวบอสจะได้รับลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ไม่งั้นคีนะของเราจะไม่รอดนะครับ จากนั้นสักประมาณ สามจุดสองหก ครับ อ่า เมื่อกี้ก็คือมีการลด cost นะ แล้วก็ใช้ฮินะยิงเข้าไปนะครับ ยิงเล็งที่ออร์แกนกับตัวละครของฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นนะครับ สักประมาณ สามจุดสองหนึ่ง ใช้สกิลลุงโฮ แล้วให้ฮินะยิงไปที่ตัวทางด้านฝั่งขวา สอง ตัวนะครับ แล้วก็ยิงที่ด้านฝั่งซ้ายอีก สอง ตัว และพยายามเล็งให้โดนตัวบอสด้วยนะครับสำหรับดอกที่สามนะ อ่ะ จากนั้นนะครับใช้ทางมิเนะครับกระโดดหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้สักประมาณ สามจุดหนึ่งสอง นะครับ กระโดดเข้าไป แล้วตรงนี้จะเป็นหนึ่งจุดครับที่คุณต้องระวังก็คือเราต้องลุ้นให้ทางลุงโฮครับมีการโจมตีและติด sub skill สักหนึ่งครั้งนะ เพื่อให้ตัวบอสนะครับไปลบ debuff ตรงนั้นแทน ถ้าไม่งั้นเราจะแปะ debuff จนถึง หก ไม่ได้นั่นเองนะครับในการที่จะ run จังหวะตรงนี้อ่ะจากนั้นนะครับเราจะยิงกันตรงนี้ต่อเลยนั่นเองอ่ะซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อเข้ามายิงไปเลยครับ อันนี้อาจจะเล็งไม่ดีนิดนึงต้องขออภัยนะ จริงๆถ้าเล็งดีๆจะทำได้ดีกว่านี้นะอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็เพียงพออยู่แล้วนะครับ จากนั้นสักประมาณ สองจุดสี่เจ็ด นะครับให้เล็งไปที่ทางฝั่งซ้ายใกล้ๆตัวบอสนะครับเพื่อทำให้ตัวของมันล้มต่างๆ เพื่อเก็บตัวหลอดก๊อกกี้ จากนั้นใช้มิเนะกระโดดครับ จากนั้นนะครับให้ลด cost แล้วก็ buff ให้กับทางฮีนาเดรสพร้อมกับรีบกดเลยนะครับ แล้วก็ยิงไปที่ตัวทางฝั่งขวานะครับ เพื่อที่จะเก็บหลอดก๊อกกี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใคร run มาได้ดีๆนะ มันจะทำให้ตัวของบอสเนี่ยล้มไปนะครับ และจะเป็นการขัดไม่ให้ไอตัวที่เป็นออร์แกนสีเหลืองตรงเนี้ยทำงานขึ้นมา ถ้าไม่งั้นเราจะยืนไม่ได้นะครับผม จากนั้น run damage นะครับ แล้วก็ใช้ลุงโฮ buff อีกหนึ่งที จากนั้นนะครับรอเวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยสักประมาณ สองจุดสองศูนย์ นะครับ ให้ใช้มิเนะกระโดดนะครับ อันนี้ใครอยากจะ save ให้พยายาม drop ตัวมิเนะลงมามากกว่าเดิมอีกนิดนึงนะ จากนั้นครับลด cost กับทางฮินะ แล้วก็เดี๋ยวรอสักประมาณค่า cost ห้าครับ ใช้ฮินะพร้อมกับทางคิซากินะครับ อ่าแล้วจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่คุณต้องระวังใครจะเล่นนะครับ อย่าเพิ่งรีบยิง รอให้ตัวออร์แกนครับ มันแปะ debuff ใส่ตัวบอสก่อนนะ อันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูนะ เนี่ยรอดูเอฟเฟกต์ประมาณนี้แล้วเรายิงไปได้เลยนะครับ อันเนี้ยต้องไปศึกษาเอาเองแล้วกันเออกับวิธีเล่นนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณไหนนะครับกับการที่คุณจะกะจังหวะให้มันดีมากที่สุดนะ แต่นี่คือผมก็พยายามปรับปรับวิธีเล่นทำให้ต่างๆ มันทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครทำให้มิเนะตายไปได้นะ มันจะทำคะแนนได้ดีกว่านี้ แต่ว่านี่ผมเล่น safe safe แล้วกันก็เลยเอามิเนะตรงนี้มานะครับ ซึ่งผมก็กระโดดมิเนะไปแล้วก็สกิลต่างๆครับให้กับทางฮินะอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็น debuff ห้านะ แต่ว่าไออันเนี้ยครับไอตัว debuff ที่โดนลบไปอ่ะมันเป็นของทางลุงโฮ ถ้าเกิดว่ารอได้รอให้ลุงโฮแปะ debuff ก่อนนะครับแล้วเราค่อยยิงแบบนี้นะครับเนี่ยขึ้นเป็น debuff หกแล้วยิงไปเลยนะครับจากนั้นนะครับยิงเข้าไป แล้วก็ปิดฉากครับแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็เรียบร้อยนะครับอ่ะซึ่งอันนี้บอกกันก่อนนะในคลิปนี้ผมรีแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะก็คือผมมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นต่างๆให้มันง่ายมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะทำเวลาได้ไม่ดีขนาดกับพวกระดับ top ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคุณก็สามารถดูวิธีตรงนี้และนำไปเล่นได้นั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้ย้ำก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณต้องระวังที่สุดอะคือเรื่องของการทำก๊อกกี้และจังหวะของทางลุงโฮ combat ครับกับการแปะ debuff ถ้ามันแปะได้ถูกจังหวะเราจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ลองไปตีกันได้นะครับในช่วงวันหยุดตรงนี้นะ